สวัสดีค่ะ ภัคจิราการ์เด้นค่ะ วันนี้น้อยนาจะพาเพื่อนๆมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ไว้รดบอนสีนะคะ หรือพืชผักสวนครัวที่เพื่อนๆปลูกไว้นะคะ ข้างบ้านกันค่ะ ไปค่ะ ไปทำกัน วัสดุและอุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีน้ำปลานะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะเพื่อนๆ เท่านี้เอง ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ตอกไข่นะคะ ใส่ไปน้ำปลาแบบนี้เลยค่ะ เปลือกไข่นะคะ เก็บไว้ก่อนไม่ทิ้งนะคะ เพื่อนๆ ทุกสิ่งอย่างมีประโยชน์หมดนะคะ จุลินทรีย์นะคะ สังเคราะห์แสงนะคะ มีประโยชน์ต่อพืชนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะ ที่พบได้ทั่วไปตามธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในน้ำในดินนะคะ ทำหน้าที่กำจัดของเสีย ก๊าซและสารพิษต่างๆนะคะ เพื่อนๆประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะช่วยตรึงไดโนเจนนะคะ เพิ่มไดโนเจนให้กับพืชนะคะ เร่งการเจริญเติบโต ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ช่วยตรึงไนโตรเจนนะคะ เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืช เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรงนะคะ โตเร็วสามเท่ากันเลยทีเดียวค่ะเมื่อใช้ทางดินนะคะ ทำให้รากของพืชแข็งแรงนะคะ และหาอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใช้กับพืชผักสวนครัวหรือใช้กับนาข้าวนะ จะเร่งให้ข้าวแตกกอ ถ้าใช้กับบอนสีของเราอย่างนี้นะคะ ก็จะเร่งให้บอนสีของเราแตกกอได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะก็นะคะ ตีให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ น้ำปลาก็ใช้น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมีนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าใช้วัสดุแค่สองอย่าง นะคะ ใช้วัสดุสองอย่างมีไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็น้ำปลายี่ห้อใดก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะคะ น้อยหน่าเชื่อว่าในครัวเรือนของเรามีทุกบ้านแน่ๆค่ะ แล้วส่วนน้ำที่ใช้นะคะ น้ำก็ใช้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ น้ำที่ใช้ได้ทุกอย่างก็หมายหมายถึงว่าน้ำที่เรามีค่ะ จะเป็นน้ำที่ซื้อจากร้านสะดวกซื้อก็ได้ น้ำในลำคลองก็ได้ น้ำฝนก็ได้ น้ำประปาหรือน้ำบาดาลก็ได้ ได้หมดทุกชนิด ขอให้เป็นน้ำนะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำน้ำเหล่านั้นมาใช้นะคะ เพื่อนๆ ให้เราอะค่ะนำน้ำเหล่านั้นไปตากแดดสัก สี่ถึงห้า วันก่อนนะคะ ให้เรานำน้ำที่เราจะใช้ค่ะ ไปตากแดด สี่ถึงห้า วันก่อนนะคะ ถึงเรา แล้วเราค่อยนำนะคะ ไข่เนี่ยค่ะ ไปหยอดลงในนั้นอ่านะคะ เมื่อคนไข่เข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ ก็มาถึงวิธีการนะคะ ถึงวิธีการที่เราจะมาเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันแล้วนะคะ อย่างที่น้อยนาบอกค่ะ น้ำใช้ได้ทุกชนิดนะคะ แต่ของน้อยนาเนี่ยค่ะ ก็ใช้น้ำนะคะ ใช้น้ำประปา เออ แต่ของน้อยหนาไม่มีคลอรีนนะคะ เพื่อนๆ น้อยหนาก็กรอกใส่ขวดแบบนี้ แล้วก็ตั้งตากแดดไว้ สี่ถึงห้า วันนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราก็นำมาใช้นะคะ เมื่อเราตีไข่นะคะ อืม เข้ากันดีแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรานะคะ มาหยอด นะคะ ใส่ขวดแบบนี้กันค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้อยนาขอใช้เปลือกไข่เนี่ยแหละค่ะตวง เพราะว่าช้อนอันนี้มันเล็กเนาะตักไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็หยอดลงไปแบบนี้เลยค่ะ แต่เพื่อนๆอย่าลืมเอาน้ำที่เพื่อนๆจะนำมาใช้นะคะ ไปตากแดด สี่ถึงห้า วันก่อนนะคะ แล้วก็พอได้แบบนี้เราก็เขย่านะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะเขย่านะคะ แบบนี้ค่ะทุกๆวันนะคะ สิบถึงสิบห้า วันเขาก็จะเริ่มแดงเป็นสีนี้แล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้หัวเชื้อเลยนะ แค่นี้เองนะคะ ตั้งนะคะ ตั้งไว้ที่ เอ่อ ตั้งไว้นะคะ กลางแดดเลย เออ นะคะ ตั้งไว้กลางแจ้งนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาเปิดขวดเขย่าแบบนี้ค่ะ ทุกวัน ในการที่เรานำไข่ที่คนแล้วนะคะ ก็คือสักสองช้อนโต๊ะค่ะ ต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปตั้งกลางแดดเนาะเขย่าทุกๆวันนะคะ สิบถึงสิบห้าวันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหล่านี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ช่วยในการนะคะย่อยธาตุอาหารนะคะและวัตถุอินทรีย์ในดินนะคะเพื่อให้พืชเนี่ยค่ะนำดูดซึมนำไปใช้ได้อย่างง่ายดายนะคะเพื่อนๆนะคะเจ้าจุเหตุของโรคพืชนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกนี้ค่ะก็จะไปทำลายนะคะจุลินทรีย์นะคะจุลินทรีย์ชนิดเลวอ่านะคะที่อยู่ในดินนะคะเพื่อป้องกันโรคพืชที่จะเกิดกับบอนสีของเราด้วยนะคะก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะก็ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะที่นำมาแบ่งปันกันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกบอนสีนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะในการดูแลบอนสีค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังภัคจิราการ์เด้นค่ะ สวัสดีค่ะ